ส่องบรรยากาศงานแต่งลูกชายดาราดังคนบันเทิงแห่ร่วมงานโชว์สเต็ปแดนซ์คนเป็นแม่ภูมิใจสุดๆอย่างท็อปดารณีนุชที่ตอนนี้ลูกชายคนโตกัตกริน เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวคนสวยแล้วโดยเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาแม่ท็อปโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าพรุ่งนี้ ลูกๆก็จะออกโบยบินเคียงคู่กันอย่างเต็มตัวแม่อาจสอนเจ้าบินได้แต่สุดท้ายเจ้าก็ต้องบินเองรักเคารพเข้าใจเสียสละให้อภัยเคียงคู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Better Call Good Grace เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมิเลนูอีมิลตันบางกอก ล่าสุดค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 27 พฤษภาคม 66 ก้องปิยะเผยโมเมนต์บรรยากาศฉลองพิธีวิวาห์ทั้งอบอุ่นและสนุกมากๆโดยเฉพาะคนบันเทิงเพื่อนๆของคุณแม่ท็อปที่มาร่วมงานต่างพากันลุกขึ้นเต้นโชว์สเต็ปเท้าไฟกันเลยทีเดียว